2 กรี๊ดเลยค่ะ
โอ้โหสั่งได้ ทำไงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ก็เชื่อเขา โอ้โห อ่ะโอเคต้อนรับเลยแล้วกันฮะคชาณัฐนันท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีนะครับชาครับ
สบายดีฮะ
สบายดีนะฮะก่อนเข้านี่คุณเรียกเสียงฮาจากแฟนคลับ เยอะแยะ
ผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนสนุกสนานฮาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม โอ้นะครับผม ใครที่จะอยากพูดคุยกับคชานะครับทางSMS ก็ส่งเข้ามาได้เลย 4021441 ครับหรือว่าทาง Facebook นะครับหน้าแฟนเพจของรายการ i am siam เนี่ยก็ได้เหมือนกันเอาแบบว่าถามจริงๆไม่ใช่แบบว่าคชาหล่อคชาหล่ออย่างนี้ไม่ใช่คำถาม
อ่า ใช่ใช่
นะครับผม อยากจะรู้อะไรก็ถามมันเข้ามาเลย
ถามมาเลย กดเข้ามาเยอะ
นะฮะอ่ะคชาครับคราวนี้
ๆครับผม
ยินดีมากที่มารายการ i am siam ของเรา
ผมก็ยินดีมากครับ
นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้ก็มีผลงานที่เป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมตอนนี้พัฒนาการเป็นไงบ้าง
พัฒนาการก็ ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
การร้องการอะไรแบบนี้เราแบบส่วนไหนที่เราคิดว่าโอ้โหตรงนี้แหละเราเก่งขึ้น
ก็ มีการพัฒนาการร้องมากขึ้น
ครับ
มีการถาม จากพี่ๆโปรดิวเซอร์ถามจากพี่ๆในทีมหรือมีการปรึกษาคุณครูที่เขามีประสบการณ์มาครับผมก็ทำให้เราเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเราได้มากขึ้นแล้วผมก็ใช้
ครับ ครับ
ความรู้ที่ได้มาเหล่านั้นใส่เข้าไปในซิงเกิลใหม่ล่าสุด
นี่แค่ของเลียนแบบนั่นเอง
แค่ของเลียนแบบครับ
มันเจ็บจี๊ดจริงนะสำหรับซิงเกิลนี้นะ มันเจ็บจี๊ดตรงไหน
ตรงไหน
ตรงนางเอกหอมหน้ากากหรือว่า มันเจ็บตรงไหน
มันเจ็บ
เจ็บตรงไหน
มันเจ็บตรงเนื้อหาของเพลง
แล้วถามนิดนึงมุมมองความรักของกชาเพราะว่าแบบซิงเกิลของกชามันรู้สึกมันจะเศร้า
ครับ มันจะเศร้าใช่ไหมพี่
เอาตลอดเลย มุมมองความรักของเรามันเป็นยังไงเราคิดว่าแบบเรา เศร้าเรื่องความรักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ใช่ถ้าเศร้าเรื่องความรักขนาดนั้นครับพี่ผมคิดว่าความรักอ่ะมันมีหลายมุมมองมันแล้วแต่เราจะมองจริงๆนะ
ครับ ครับ
ผมก็แค่หยิบยกตัวอย่างมุมมองของคนที่รู้สึกอย่างในเพลงรู้สึกเศร้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ของเลียนแบบเนี่ยหยิบยกขึ้นมาแล้วมาถ่ายทอดให้คนที่ไม่เคยเจอหรือคนที่ไม่เคยสัมผัสได้รู้สึกว่าคนที่ตกเป็นแค่ของเลียนแบบหรือตกเป็นรองเขารู้สึกยังไง
คมจริงๆ หล่อจริงๆนะฮะแล้วงี้ดีกว่าเอามุมมองความรักจริงๆ
ผมมองความรักจริงๆใช่ไหมครับ
ความรักมันสวยงามขนาดไหนดีกว่าแง่บวกมั่ง
ผมว่าความรักมันเป็นเรื่องที่สวยงามนะครับต่อเมื่อที่เราเข้าใจมันจริงๆก็
ครับผม คุณจะคมอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ผมก็บอกก็ มันก็กลับไปคมอีก
เราเอาคมๆเลยคมๆเอาบาดเลยเอาแฟนคลับข้างหน้างานเลยตึ้ง
นั่นเลยที่ผมได้บอกไปว่าความรักมันเป็นเรื่องสวยงามถ้าเรารู้จักมองรู้จักใช้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของความรักจริงๆความรักมันไม่จำเป็นต้องแบบคุณต้องรักแฟนคุณไม่ใช่เรื่องแบบแฟนหรือไม่ใช่เรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องของครอบครัวคุณก็ได้มันเป็นเรื่องของพี่น้องที่คุณรักก็ได้ เพราะฉะนั้นความรักมันมีหลายรูปแบบ
ครับผม ไม่ต้องไปยึดติด
ใช่ควรจะมอง ในมุมที่กว้างขึ้น
ข้างนอกปรบมือนี้ได้ยินกันหรือเปล่า ได้ยินไหมครับ ข้างนอกได้ยินนะโอเค อ่ะมาถึงซิงเกิลนี้แค่ของเลียนแบบก็บอกแล้วเนื้อหาว่าสำหรับคนที่ตกเป็นรอง
ตกเป็นรอง
คนที่เป็นแค่ของเลียนแบบมันรู้สึกยังไงโอ้โหเราบอกกันไปแล้วนะฮะ
ต้องฟังเพลงปั๊บรู้แน่นอน
รู้แน่นอน คชาว่าการที่จะเป็นของเลียนแบบเป็นตกเป็นรองเนี่ยมันทำอะไรเราถึงแบบพลิกมุมมองให้มันไม่ต้องเศร้ามาก
ทำอะไรถึงจะพลิกมุมมองให้มันมากหมายถึง
ถ้าเราแบบตกเป็นของเลียนแบบเป็นรองคนอื่นเขาไม่สมหวังสักที
คิดง่ายๆครับถ้าเราเป็นสมมุติว่าเราต้องไปเป็นของเลียนแบบใครสักคนเราก็ลองมองอีกมุมหนึ่งเชื่อได้ว่าในโลกนี้มีคนสักคนหนึ่งต้องการเราอย่างแน่นอน
โอ้โห
มองอีกมุมหนึ่ง
ลึกซึ้งมากหล่อมาก
ผมจับไป3คมเลย พูดจริง
พูดอะไรผิดล่ะครับ
พูดจริง มาถึงเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอกันบ้างครับคชาครับโอ้โหเจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเหมือนกัน
เจ็บจี๊ดเหมือนกัน
ฟังเพลง
ครับ
ดูมิวสิกวิดีโอไปพร้อมกันโอ้โหเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอมันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวในมิวสิกวิดีโอก็จะเป็นเรื่องของการที่เราไปแอบรักเพื่อนของเราครับผม
ครับผม
เราต้องการจะเรียกว่าอะไรทำดีกับเพื่อนของเราทุกอย่างเพราะอยากให้เห็นเขามีความสุข
ครับ
แต่ยิ่งเราทำดีมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเขาเรียกว่า รู้สึกมีความสุขรู้สึกดีกับอีกคนหนึ่งที่เขาทำกับเรา
โอ้
เราเหมือนเป็นสะพานที่ส่งเขาไป
สี่
มันขนาดนั้นเลย
สี่แล้ว เหมือนพี่ถามเลยคชาไปคชาคมใส่พี่ตลอด โอ้โหเป็นไงบ้างสำหรับบรรยากาศการถ่ายทำเห็นบอกมีฉากแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กจูบหน้ากากอะไรอย่างงี้ด้วย
มีครับ ดี ไม่ดีเหรอดีหรอก
เป็นไงสนุกสนานนะฮะเรา
ครับผมก็ตื่นเช้านะวันนั้น เช้าเลย ไปถึงกองถ่าย MV เร็วมาก กระตือรือร้นเป็นพิเศษ
เป็นอย่างนั้นเลย
ก็ได้ไปเจอพี่ภูมิกับก็ไปนั่งคุยบทไปนั่ง brief บทกันว่าเราควรจะเล่นแบบไหนยังไงพอสั่ง take แรกปั๊บ พัก
cut เลย
คชาเอาใหม่ลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ผมเล่นแข็งมาก
แต่กระแสตอบรับ inner ของคุณนะหรือว่าการแสดงของคุณในมิวสิกวิดีโอดีมากนะ
มันหลาย take
มันหลาย take นะ
ตอนแรกๆก็คือแบบยังแข็งยังเล่นแข็งอยู่ครับผมต้องมีการมานั่งปรับความเข้าใจมานั่งปรับบทกันว่าคชาลองนึกตามสิถ้าเรารู้สึกอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วลองไปเล่นดู
ได้เลยไหมหรือว่าใคร
ลองเป็น MV
นี่
ควรจะได้แล้วล่ะ
ควรจะได้แล้วใช่ไหม
ใช่
สำหรับซิงเกิลนี้ครับออกมาทั้งแบบให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วมิวสิกวิดีโอก็ให้ได้ชมกันแล้ว
ครับผม
เรา ทุ่มเทกับมันมากขนาดไหนสำหรับซิงเกิลนี้กว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้เราอยู่ในห้องอัดหรือว่าเรียนร้องเพลง
ตอนแรกผมตื่นเต้นนะ
ครับ
ว่าหลังจากที่เข้าห้องอัดเสร็จแล้วห้องอัดประมาณ2ครั้ง กับพี่โปรดิวเซอร์ที่แม็กซ์ซันวงน้อย
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากครั้งแรกมาครั้งที่2ว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง พออัดเสร็จแล้วได้ฟังครั้งแรกมา mastering เรียบร้อยแล้วผมมานั่งคิดกับตัวเอง คนจะชอบเพลงเราไหมคือแบบ ทุกครั้งตั้งแต่เพลงปล่อยออกไป
ครับ
ช่วงปล่อยออกไปแรกๆแบบนั่งคิดตลอดว่าคนจะชอบเพลงเราไหมคนจะฟังเพลงเราไหมพยายามติดตาม feedback ของทุกที่ตลอดเวลา
ครับผมผลตอบรับเป็นไงบ้างพอซิงเกิลนี้ออกมา
อยากจะบอกว่ามันรู้สึกดีเกินคาดเพราะว่าเพลงแค่ของเลียนแบบไปติดชาร์ตอยู่ในหลายๆคลื่นวิทยุซึ่ง
ครับ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเข้าไปติดอยู่ในคลื่นวิทยุได้
ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะ แล้วทุกซิงเกิลคชาก็จะพิถีพิถันกับมันมากเป็นพิเศษ
ผมอยากจะทำทุกซิงเกิลของผมถ้าผมมีโอกาสได้ทำผมอยากจะทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดครับถึงแม้มันจะออกมาช้าหน่อยหรือมันจะออกมาทีหลังหน่อยก็ อยากจะให้แบบทุกๆคนที่ติดตามผลงานอยู่แบบอดทนรอนิดนึงเพราะ จริงๆแล้วผมอยากให้ออกมาดีทุกๆผลงาน
ครับ
เพราะว่าคุณจะได้ฟังผลงานคุณภาพ
แล้วอย่างซิงเกิลนี้ฮะ คชามีส่วนร่วมอะไรกับ มีการความคิดเห็นมีการเสนอความคิดอะไรบ้าง
มีโอกาสได้ไปนั่งประชุมกันครับได้นั่งคุยกับพี่แม็กซ์รัน
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องมุมมองความรักว่าพี่เขา ผ่านแบบไหนมาเราเคยเห็นเคยเจอแบบไหนมาแล้วไอ้มุมมองของเราเนี่ยมันสามารถเอามารวมกันได้ไหมเอาไปใส่ในเพลงได้ไหมเลือกมุมไหนไปใส่
คชาก็ไปเล่าให้เขาฟังแบบนี้นะความรักมันมีอะไร เอาประมาณนี้นะ
ไอ้ขาย
ประมาณนี้นะ มันถึงออกมาเนี่ย
ครับ
สุดยอดนะต้องอย่างนี้เลยซิงเกิลต่อไปคชาเราคิดว่าเราจะเป็นเพลงเศร้าอยู่ไหม
พักบ้างพักเพลงเศร้าไว้ก่อน
พักบ้าง
ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมมองนึง มุมมองของความรักที่มันสดใส
สดใสกันบ้าง
อดทนใจเย็นๆปีหน้าได้ฟังกัน
ปีหน้าอีกไม่กี่เดือนแล้ว
อีกไม่กี่เดือนจะปีหน้าแล้วครับ รอนิดนึงอาจจะได้เห็นคชาบอกรักแต่จะบอกรักในรูปแบบไหนในมุมมองไหนก็ อดทนปีหน้า
ซิงเกิลใหม่นี้เราเชิญอีกนะฮะเราจะมาฟังมุมมองความรักในแง่บวก
มาครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอน
นะอาทิตย์ที่แล้วครับ
ครับ
เพื่อนของคุณมาครับคุณเต๋ามา นะครับเป็นไงบ้างครับซึ่งผลงานเนี่ยออกมาแบบเรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันเลยหรือพร้อมกันเลยประมาณนี้เลยพูดถึงเพื่อนคนนี้หน่อย
ไล่เลี่ยกัน ใกล้ๆกันครับ
หนุ่มขาวคนนี้นะฮะ
ดีครับดีดี
อะไรเนี่ย เหมือนไม่อยากจะพูดถึงเพื่อน
ผมกำลังนึกอยู่ว่าเพลงออกมาไล่เลี่ยกันผมก็มีโอกาสได้ฟังเพลงเขาช่วงก่อนที่จะปล่อยแล้วก็ ฟังเพลงปั๊บรู้ว่าไอ้นี่มีเต้นแน่ๆ
ผมถามเขาบอกว่าเขาชอบการเต้น
ใช่ครับ
เต้นแบบเบาๆอะไรแบบนี้แล้วแบบพอเราอยู่ด้วยกันมันมีเรื่องอะไรสนุกๆกับเต๋าเล่าให้พวกเราได้ฟังหน่อย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
รู้เลย
ช่วงที่อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นช่วงที่อยู่ที่สนามฟุตบอล ใช่
Man of the Match ของเรา วันนั้นเตะฟุตบอลกับฉันต้องมีใครไปบ้างใครไปบ้าง ไปกันหมดเลยนะฮะโอ้คนนี้ทำอะไรก็ช้าแต่บอลนะฮะ พวกคุณใช่ไหมครับเนี่ยทำให้ผมเสียสมาธิ
อย่าว่าแต่พี่เลยครับพอบอลหนึ่งครับผมก็ตกใจ มาปั๊บ
กำลังจะ
เรียกเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยิน
ถึงที่ตัวหมดนะโอ้สนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวยังไงครับผมผู้ชมครับทางบ้านครับแล้วก็ที่นี่ด้วยนะฮะช่วงหน้าครับชาชาไม่ไปไหน
ครับ
จะมาร้องเพลงสดๆให้พวกเราได้ฟังกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับแฟนคลับทุกๆคนนะครับผม จบช่วงนี้ไปนะครับเราจะมีแบบสอบถาม ให้ทุกคนได้แบบลองฝึกลองทำกันเราจะมารู้ว่าแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยคนไหนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับ
ครับ อย่าลอกกัน
ไม่ใช่ลอกกันนะครับ อับอายนะครับลอกอับอายนะครับ ใครได้2คะแนนนี้กลับด่วนเลยนะฮะ เดี๋ยวไงมารอดูกันนะครับผมเดี๋ยวไงฮะตามธรรมเนียมครับอาจารย์ครับ
ครับ
อยากดูมิวสิกวิดีโอเพลงไหนอยากชมเพลงไหนบอกมาเลยครับ
อยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนใช่ไหมครับ
ครับ
อยากชมเพลงทนไม่พอรอไม่ไหวครับ ตอนนี้พี่พัชชาพี่ผมก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วซึ่งซิงเกิลที่แล้วทนไม่พอรอไม่ไหวก็จะต่อกับซิงเกิลนี้เหมือนกันเป็นเพลงที่ต่อเนื่องกันก็
ครับ ครับผม
อยากจะดูทนไม่พอรอไม่ไหวสักรอบ
เดี๋ยวเปิดให้เลยนะทนไม่พอรอไม่ไหวของพี่พัชชานั่นเองนะครับอย่าลืมส่ง SMS กันเข้ามานะครับว่าอยากจะกรี๊ดใครใน We The Volume นะครับทาง 421441 หรือว่าอยากจะทักทายถามคำถามคชาก็ได้เลย SMS เหมือนกันครับ 421441 เหมือนกันครับเดี๋ยวไงตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอนะครับทนไม่พอรอไม่ไหวของพี่พัชชาช่วงหน้าได้เจอกับคชาอย่างแน่นอนครับ